I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down.
สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ตำนานโบโรเตือนดิอาซห้ามเอาดีทางเน็ตไอดอลมากกว่าการเป็นนักฟุตบอลอาชีพฮามิลตันริการ์ดนะครับตำนานแข้งมิดเดิลสโบรออกโรงเตือนลุยดิอาซดาวเตะใหม่ป้ายแดงของลิเวอร์พูลว่าห้ามปล่อยตัวเองให้หลงระเริงไปกับการเป็นเน็ตไอดอลบนโลกโซเชียลเด็ดขาดหากอยากประสบความสำเร็จในฐานะนักฟุตบอลอาชีพมากกว่านะครับกล้าพูดเลยนะครับว่าลุยดิอาซมีคุณสมบัติครบถ้วนสำหรับการไขว่คว้าความสำเร็จกับลิเวอร์พูลและก้าวขึ้นสู่จุดสูงสุดของพรีเมียร์ลีกอังกฤษผมชอบตรงที่เขาคล่องแคล่วว่องไวและมีทัศนคติของการเล่นเกมรุกอย่างเต็มเปี่ยมนั่นจริงๆอดีตกองหน้าสิงห์แดงกล่าวกับ ฟอร์เวอร์ทู แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดอยากจะแนะนำสักหน่อยนั่นก็คือดิอาซต้องมีสมาธิอยู่กับการฝึกฝนตัวเองเพื่อยกระดับคุณภาพสูงขึ้นจนกลายเป็นยอดนักเตะจงพัฒนาขีดจำกัดทางด้านพละกำลังความเร็วความเฉียบคมต่างๆแล้วจะไม่มีใครหยุดไหนได้อีกต่อไปจงระวังการทำตัวโดดเด่นบนโลกโซเชียลให้ดีอย่าปล่อยให้ตัวเองหลงไหลไปกับความโด่งดังบนโลกอินเทอร์เน็ตโฟกัสไปที่การเล่นฟุตบอลให้มากที่สุดเพราะหากนายวอกแวกเผลอเดินออกนอกลู่นอกทางแค่นิดเดียวก็อาจจะโดนอำนาจของวงการบันเทิงในอังกฤษกลืนกินจนกลับลำไม่ถูก เมื่อคุณเป็นนักฟุตบอลอาชีพก็จงมุ่งมั่นไปกับการเล่นฟุตบอลแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เถอะอย่าลืมนะครับว่าวงการนี้ช่วยเปลี่ยนชีวิตของนายและครอบครัวให้ดีขึ้นแบบพลิกฝ่ามือฟุตบอลคือสิ่งเดียวที่นายต้องยึดเหนี่ยวไม่ใช่จำนวนผู้ติดตามบน อินสตาแกรม ไม่มีใครรู้หรอกว่าอนาคตของดิอาซจะเป็นอย่างไรแต่ถ้าหากวิเคราะห์กันตามข้อเท็จจริงณปัจจุบันเขากำลังจะได้เล่นฟุตบอลร่วมกับยอดนักเตะอย่างมาเน่ ซาร่า เฟอร์มิโนฉะนั้นผลลัพธ์ที่มีอยู่อย่างเดียวก็คือต้องเก่งขึ้นกว่าเดิมหลายเท่าแน่นอน ที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับตัวเขาเองแล้วล่ะว่าจะเอาดีทางด้านไหนนะครับขอเตือนไว้ก่อน ก็เป็นการออกมาเตือนนะครับเพราะว่าลุยส์ ดิอาซก็ติดโซเชียลมีเดียเหมือนกันนะครับแต่ก็อยู่ในกรอบแน่นอนนะครับเพราะว่ามีเจอร์เก้นคล็อปคอยควบคุมดูแลนะครับเปรียบเสมือนพ่ออย่าให้เป็นเหมือนกรณีเมสันกรีนวูดนะครับโอ้โหทำเรื่องไม่ดีเนี่ยตั้งแต่อายุน้อยๆนะครับอนาคตจบเลยนะฮะเดี๋ยวคุณพ่อนะฮะนั่นก็คือเจอร์เก้นคล็อปเดี๋ยวสั่งสอนให้นะฮะ เป๊ปเผยรู้ว่าต้องโกยอีกกี่แต้มแมนเชสเตอร์ซิตี้ถึงจะคว้าแชมป์ลีกเหนือลิเวอร์พูล เป๊ป กวาร์ดิโอลาผู้จัดการทีมแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับยืนยันว่าตัวเองรู้ดีว่าทัพเรือใบสีฟ้าจะต้องทำให้ได้อีกกี่แต้มจึงจะคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาลนี้ไปครอบครองเหนือทีมตามอย่างลิเวอร์พูลและเชลซี ก่อนอื่นต้องบอกว่าฤดูกาลนี้ยังอีกยาวไกลนักพวกเราเหลือเกมให้ลงเตะอีกมากมายกว่าจะถึงวันตัดสินแชมป์พรีเมียร์ลีกแต่ถ้าหากพูดกันตามตรงก็คือมองเห็นภาพรวมๆคร่าวๆแล้วว่าเหลือทีมไหนกันบ้างที่พอมีลุ้นอยู่จนโค้งสุดท้ายเป๊ป กวาร์ดิโอลาเผยผ่านในงานแถลงข่าว เดือนมกราคมที่เพิ่งผ่านพ้นไปนั้นเป็นช่วงเวลาที่มหัศจรรย์มากสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยโปรแกรมที่อัดแน่นทำให้ผมไม่ค่อยได้ซ้อมกับลูกทีมเท่าไหร่นักเพราะเราลงแข่งขันแทบจะทุก สองถึงสาม วันจึงต้องใช้เวลานั้นเพื่อพักผ่อนเป็นหลัก จะมีช่วงผ่อนคลายอยู่นิดหน่อยตอนพักเบรกทีมชาตินี่แหละครับ ตอนแรกผมก็ห่วงนิดหน่อยว่าลูกทีมหลายคนนะครับพักเบรกไปประมาณสองสัปดาห์แล้วจะเครื่องเย็นลงหรือไม่แต่พวกเขาก็ทำได้ดีในเกมพบกับฟูลแลมในศึกเอฟเอคัพและเอาชนะฟูลแลมไปได้นะครับ เด็กๆรู้ดีว่าสถานการณ์แบบนี้จะทำตัวเหยาะแยะไม่ได้เด็ดขาด เพราะถ้าหากพลาดขึ้นมาอาจส่งผลต่อการลุ้นแชมป์โดยตรงในทันทีห้าเดือนต่อจากนี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญสุดๆของฤดูกาลผมรู้สึกดีว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องการอีกกี่แต้มเพื่อคว้าแชมป์เหนือคู่แข่งอย่างลิเวอร์พูลซึ่งรวมถึงเชลซีด้วย แน่นอนว่าพวกเขานะครับคือผู้ต่อสู้ที่แข็งแกร่งฉะนั้นพวกเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดขณะเดียวกันก็มีโปรแกรมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก เอฟเอคัพรออยู่ซึ่งทั้งหมดนั้นไม่ใช่งานง่ายอย่างที่ใครหลายคนวิจารณ์เลยแต่ผมกับลูกทีมก็ตั้งเป้าเอาไว้ค่อนข้างสูงเช่นเดียวกัน พ่อของหลุยส์ดิอาซออกมาเปิดเผยเหตุผลที่ลูกชายของเขาเลือกย้ายซบลิเวอร์พูลหลุยส์มานูเอลดิอาซนะครับพ่อของหลุยส์เฟอร์นันโดดิอาซก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ว่าลูกชายของเขานะครับเลือกย้ายซบลิเวอร์พูลนั้นเพราะเขามีความฝันและต้องการย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่ยอมรับว่าดิอาซเกือบได้ย้ายไปค้าแข่งกับท็อตแนมฮอตสเปอร์ถ้าหากลิเวอร์พูลยื่นข้อเสนอเข้ามาหาลูกชายของเขาช้าไปมากกว่านี้นะครับ โดยพ่อของหลุยส์ดิอาซได้ให้สัมภาษณ์กับ บิลดิโอนะครับซึ่งเป็นสถานีวิทยุในประเทศโคลัมเบียโดยระบุว่าก่อนหน้านี้ลูกชายของเขาตัดสินใจย้ายมาค้าแข่งกับลิเวอร์พูลนั้นได้มีการติดต่อมาจากหลายสโมสรไม่ว่าจะเป็นท็อตแนมฮอตสเปอร์ เอซีมิลาน โรม่า และลิเวอร์พูลแต่ณตอนนั้นท็อตแนมฮอตสเปอร์มีภาษีที่ดีที่สุดเพราะมีการยื่นข้อเสนอเข้ามาอย่างเป็นทางการเป็นทีมแรกในขณะที่อีกสองทีมที่เหลือนั้นไม่มีความเคลื่อนไหวที่ชัดเจนมากนัก แต่ลุยส์ดิอาซก็ยืนยันว่าจะรอข้อเสนอจากทางลิเวอร์พูลเสียก่อนว่าจะมีเข้ามาในวันสุดท้ายก่อนตลาดจะปิดทำการหรือไม่เพราะลิเวอร์พูลคือทีมในฝันของลูกเขาและดิอาซก็ต้องการที่จะย้ายไปค้าแข่งกับลิเวอร์พูลมาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ตอนนั้นยังไม่มีข้อเสนอจากทางลิเวอร์พูลและลูกชายของเขาก็เกือบที่จะถอดใจแล้วและเลือกย้ายซบท็อตแนมฮอตสเปอร์อยู่แล้วนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับกระบวนการทางด้านเอกสารของสเปอร์นั้นเกิดความล่าช้าและลิเวอร์พูลก็ได้ยื่นข้อเสนอเข้ามาในเวลานั้นพอดีทำให้ตัวของลุยดิอาซเปลี่ยนความคิดและเลือกย้ายซบลิเวอร์พูลในทันทีเพราะเป็นทีมที่ตัวเขาตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าจะย้ายเมืองร่วมเทียม และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมท็อตแนมฮอตสเปอร์ถึงโกรธลิเวอร์พูลเป็นอย่างมาก เพราะพวกเขาทำเรื่องทุกอย่างเสร็จสิ้นหมดแล้ว แต่ติดขัดเรื่องเอกสารที่มีความล่าช้า และพวกเขาก็คิดว่ายังไงซะหลุยส์ดิอาซก็กำลังจะย้ายไปค้าแข่งกับพวกเขาอย่างแน่นอนแล้วทำให้พวกเขาเกิดความชะล่าใจ และไม่รีบทำให้ดีลนี้เสร็จสิ้นให้เร็วที่สุด ดังนั้นพวกเขาจึงโกรธมากที่ลิเวอร์พูลเข้ามาแทรกแซงในดีลนี้ โดยพ่อของหลุยส์ดิอาซกล่าวต่อไปว่าลูกชายของเขาก็ได้โทรมาบอกว่าการซ้อมที่ลิเวอร์พูลนั้นมันหนักหน่วงมาก และต้องใช้พลังงานเป็นอย่างมาก แต่ดิอาซก็มีความสุขและเข้าใจดีว่าการฝึกซ้อมดังกล่าวนั้นมันคือสไตล์ฟุตบอลของประเทศอังกฤษ และดิอาซรู้สึกสบายใจเป็นอย่างมากที่ได้ลงซ้อมกับนักเตะระดับโลกมากมายที่สโมสรแห่งนี้ ยิงหนึ่งจ่ายสองภายใน สี่สิบห้า นาที ฟิลิเป้ คูตินโญ่ระเบิดผลงานระดับเทพอีกแล้วทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะสำหรับฟิลิเป้ คูตินโญ่ให้กับแอสตันวิลล่าอีกครั้ง หลังจากจากการยิงประตูเบิกล่องให้กับทีมเจ้าบ้าน และส่งบอลให้เพื่อนทำประตูอีกสองลูก ในเกมที่แอสตันวิลล่าเปิดบ้านเสมอกับลีดยูไนเต็ดไปแบบสุดมัน สามประตูต่อสามนะครับ แต่สุดท้ายแล้วฟิลิเป้ คูตินโญ่ก็ไม่ได้อยู่ในสนามจนจบเกม เพราะถูกเปลี่ยนตัวออกเนื่องจากมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยเนี่ยครับโอ้โหเรียกได้ว่ากลับมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกเนี่ยฟอร์มค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับฟิลิเป้ คูตินโญ่นะครับ ตอนนี้ฟิลิเป้ คูตินโญ่คนเดิมกลับมาแล้วนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันนะฮะที่อยู่ภายใต้การคุมทีมของสตีเวน เจอร์ราร์ดนะครับลิเวอร์พูลสาขาสอง นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่สิบกุมภาพันธ์นะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ